สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และ เอฟ ซี ลุงพลทุกๆท่านนะคะ และก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามาชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้แอดก็จะพา ท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศนะคะที่ลุงพลได้พูดถึงสรรพคุณของชาที่ลุงพลได้ดื่มแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ อยู่ในขณะนี้นะคะ เรามาช่วยสนับสนุนให้ลุงพลได้เงินล้านเร็วๆนะคะ ตอนช่วงท้ายๆก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถที่จะติดต่อและขอรายละเอียดได้นะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยกันในคลิปเลยค่ะ
ชามาดี้พีชครับ ผมจิบเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มทานได้ไม่ถึงเดือนแต่ตั้งแต่บริษัทเขา
แทนน้ ทาน
มาให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็จะมีชาให้ทดลองดื่ม
อ๋อ
มันเป็นชาหมักเมี่ยงแบบ ชาหมักเมี่ยงแบบ
อืม
อ่าชาวไทยล้านนาโบราณอ่ะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยโบราณ
อ๋อ เหรอ
เขาจะใช้วิธีการหมัก โดยไม่ใช้วิธีการ ไปต้มน้ำอะไรแบบนั้น
อ่าอ่า
จะหมักเอาใบชามาหมัก
ครับ
หมักก็จะมีทั้งใบอ่ะเจียวอ่ามีเจียวกุหลาน
ครับ
ใบเตย
<clears throat> ครับ
อ่าใบมอน
ครับ
แล้วก็มะขามป้อมแล้วก็ลูกพีชจะเป็นห้าอย่างสมุนไพรห้าอย่าง
อ๋อ ผสมอยู่ในนี้เลย
สรรพคุณอ่าใช่สรรพคุณของสมุนไพรก็จะมีข้อแตกต่างกันไปอย่างลูกพีชเนี่ย
อืม
ทำความสะอาดลำไส้
ครับสรรพคุณ
ทำความใช่
อืม
ทำความสะอาดลำไส้ป้องกันป้องกันมะเร็งอย่างเงี้ย
ครับ
ป้องกันมะเร็งนะไม่ใช่รักษาโรคมะเร็งนะ
ป้องกัน ครับ
คำว่าป้องกันกับรักษาคนละอย่างนะต้องแยกให้ออกครับ
ครับ
คำว่าป้องกันคือคนที่ไม่เป็นคนที่ไม่มีมะเร็งมันก็ป้องกันได้แต่ต้องดื่มดื่มเป็นประจำอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อันอันนี้อันนี้ไม่ใช่โฆษณาไม่ใช่โฆษณาจนเวอร์เลยอันนี้พูดให้เข้าใจว่า
<laughs> ใช่ สรรพคุณของตัวยา
คือสรรพคุณป้องกันมะเร็ง
ครับ
ไม่ใช่รักษาโรคมะเร็งเพราะบางคนจะไม่เข้าใจเออ
อ่าฮะ
มันรักษามะเร็งไม่ได้เนาะ
รสชาติก็กินง่ายเนาะไม่ไม่ฝาด
กินง่ายครับจิบแทนน้ำ
กินทานน้ำ
ถ้าต้องการความเย็นก็ไปแช่เย็น
ครับ
ไม่เสีย เพราะชงแบบน้ำเย็นแล้วน้ำน้ำร้อนได้ กินวันละซองแค่นั้น
วันละซอง
อย่ากินเกินนี้นะกินวันละซอง